Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวแรกเป็นเรื่องของคูเวตค่ะ คูเวตจะออกมาตรการการแบน Cryptocurrency นะคะ โดยมีรายละเอียดเชิงปลีกย่อยดังนี้นะคะ คือคูเวตเนี่ยมี Capital Market Authority นะคะ ซึ่งคือ CMA นะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกลตนะคะ เหมือนคล้ายๆ SEC นะคะ แต่เป็นของประเทศคูเวตเขาใช้ตัวย่อว่า CMA นะคะ เขาเตือนถึงเรื่องความเสี่ยงบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency นะคะ แล้วก็ทำการมีดินแดนแบบที่ของประเทศคูเวตอะค่ะ ดินแดนแบบที่อยู่ห่างไกลไปก็ตามอะค่ะ เขาก็จะออกมาตรการการห้ามใช้คริปโตเช่นกันนะคะ โดยมีรายละเอียดยังไงมาดูตามกันเลยนะคะ คูเวตนะคะ มีมาตรการการแบน Cryptocurrency นะคะ โดยการแบน Cryptocurrency นี้จะใช้เป็นนโยบายเลยนะคะ ตรงนี้คือรวมไปถึงการแบนเหรียญ Bitcoin และแบนเหรียญ Ethereum ด้วยนะคะ ทาง CMA เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานทางการเงินหน่วยงานหลักของประเทศคูเวตเลยนะคะ ออกกฎมาว่าต้องเข้มงวดกับเรื่องของ virtual asset operation มากๆนะคะ ซึ่งเขาก็ออกเป็น circular outline มานะคะ ก็แบบเป็นเอกสารที่ชี้แจงถึงแนวทางในการทำงาน แนวทางในการใช้สกุลเงินดิจิตอลหรือเป็นการเทรดแบบดิจิตอลต่างๆนะคะ virtual asset operation นะคะ การกระทำใดๆก็ตามกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ทีนี้ทางเอกสารนั้นนะคะทำการยืนยันนะคะว่าเขาจะห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ที่จะให้ใช้ Cryptocurrency ในการจ่ายเงินในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะใช้ Cryptocurrency ในการลงทุน หรือทำการขุด Cryptocurrency ขึ้นมานะคะ โดย CMA นะคะก็ทำการแบนทาง regulator นะคะ ที่เคยอนุญาตที่แบบทำการให้บริษัทเอกชนต่างๆนะคะ มาขาย Cryptocurrency เพื่อการค้าได้นะคะ หมายถึงบริษัทตั้งมาเพื่อเป็นแหล่ง centralized exchange นะคะ พวกนั้นเนี่ยเขาก็โดนแบนอยู่แล้วจากการที่แบนคริปโตนะคะ แต่คนที่ไปอนุญาตพวกนั้นน่ะก็โดนแบนไปด้วยนะคะ ไม่ได้ทำงานในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลอีกนะคะ ทีนี้คือเขาก็ไม่สามารถที่จะออกใบอนุญาตให้กับธุรกิจไหนได้แล้วนะคะ เพราะเขาเข้มงวดมากๆนะคะทำให้ตรงนี้คือทางหน่วยงานที่เป็น security นะคะ หรือหน่วยงานที่แบบ คือทาง Central Bank ของคูเวตทำการกำกับสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย หรือ CMA นะคะ คือพูดง่ายๆคือแบบสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ เขาจะโดนแบนในประเทศคูเวต รวมไปถึง Bitcoin Ether Crypto ต่างๆนะคะ แต่ว่าทาง การแบนนี้นะคะ เป็นการแบนแค่ สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเดียว แล้วก็การแบนแค่ คนที่เคยสนับสนุนสินทรัพย์ดิจิทัล แต่ว่า ธนาคารกลางของประเทศคูเวตกับ CMA นะคะ สองหน่วยงานเนี้ยจะไม่โดนแบนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเขาจะถือว่าสองหน่วยงานนี้นะคะ คือ มาควบคุมกำกับดูแลไม่ให้มีคนใช้ digital asset ในแบบ การขุดหรือการเทรดหรือการนะคะใช้เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ ทีนี้ทาง CMA ก็ยืนยันนะคะว่า ลูกค้าเนี่ย คนที่เคยเป็นลูกค้าของ SEC ต่างๆนะคะ ต้องระวังดีๆนะคะ ระวังถึงความเสี่ยง เกี่ยวกับ virtual asset โดยเฉพาะยิ่งความเสี่ยงของ Cryptocurrency นะคะ โดยเขาบอกว่า Cryptocurrency เนี่ย ไม่ได้มีข้อสนับสนุนทางกฎหมายของประเทศคูเวตมายืนยันนะคะว่า Cryptocurrency มันถูกกฎหมายมันใช้ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ Cryptocurrency นั้นจะ ไม่ถูกสนับสนุนโดยรัฐบาลอีกต่อไปนะคะ และราคามันก็มีความเปราะบางเป็นอย่างมากนะคะ แบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยนะคะ เขาก็เลย ออกบทลงโทษ ที่ สำหรับใครที่อยากที่จะใช้ Cryptocurrency นะคะ ใช้ Bitcoin ใช้ Ether เนี่ย ทาง CMA ก็ออกมาตรการในการลงโทษมานะคะ ว่า คุณต้องเชื่อฟังฉัน คุณต้องหยุดใช้นะคะ โดยกฎหมายดังกล่าวเนี่ยของประเทศคูเวตอะค่ะ เขาจะชื่อ Anti Money Laundering Law นะคะ กฎหมายต่อต้านการฟอกเงิน คือเขาก็ใส่ร้ายว่า Cryptocurrency คือการฟอกเงินนะคะ และตรงนี้เนี่ยทางคูเวตนะคะ ก็ อ้างว่ามันเป็นมาตรา 15 ของกฎหมายฉบับที่ 106 ที่ออกในปี 2013 นะคะ แล้วกฎหมายเนี้ย จริงๆแล้วถ้าอ่านตัวกฎหมายเฉยๆอะโดยไม่สนใจกับเรื่องนี้นะคะ เขาเขียนแค่ว่า จะจัดการการฟอกเงิน จัดการการนำเงินไปให้ผู้ก่อการร้าย และ จะทำให้ คนในประเทศนะคะทำตาม Financial Action Task Force นะคะ แล้วก็ จะทำให้ ทาง คณะกรรมาธิการที่ ต่อต้านการฟอกเงินนะคะ และต่อต้านการนำเงินไปให้ผู้ก่อการร้ายเนี่ย คือมีการทำงานอย่างเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ คือเขากลัวว่า มาถึงตรงเนี้ยคุณอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าคูเวตทำไปทำไม ทางนี้มองนะคะว่าจากการที่เขาเน้นในกฎหมายขนาดนี้คือ อาจจะเพราะว่าเป็นประเทศในตะวันออกกลางเขาก็เลยเห็นประเทศรอบข้างอะค่ะอาจจะมีบางประเทศนะคะที่ ต่อสู้กันอยู่นะคะแล้วใช้ Bitcoin โอนข้ามไปข้ามมาเพื่อแบบนำเงินจาก Bitcoin อะถอนออกมาเป็นเงินในประเทศนั้นนะคะแล้ว นำเงินไปซื้ออาวุธซื้อระเบิดนะคะ แล้วคูเวตเขาก็เลยมีท่าทีที่ต่อต้านอย่างนี้นะคะ ก็พอจะเข้าใจได้นะคะ หรือมองอีกมุมนึงก็คือ ทาง Bitcoin หรือ Ether นะคะ ทางคูเวตอาจจะมองว่า Bitcoin Ether พวกนี้มัน รัฐบาลจีน รัฐบาลรัสเซียไม่ได้สนับสนุนขนาดนั้น เพราะว่า คูเวตอาจจะคิดเหมือนจีนเหมือนรัสเซียว่านะคะ ส่วนใหญ่คู่เทรดของ Bitcoin หรือ Ether เนี่ย หรือคริปโตตัวอื่นนะคะ มันจะเป็น Bitcoin slash US Dollar Tether หรือไม่ก็ US Dollar Circle อย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็ ถ้าเป็น DAI หรือ BUSD มันก็เป็น US Dollar อยู่ดีนะคะ คือพูดง่ายๆ เหมือนพวกเขาอาจจะคิดว่าการซื้อ Bitcoin คือการหลอกให้แบบ เราซื้อ US Dollar แล้วก็เอาเงิน US Dollar ไปซื้อสินทรัพย์อะไรก็ไม่รู้ที่ราคาผันผวนง่ายมากนะคะ ที่ใครเป็นเจ้าของก็ไม่รู้นะคะ เขาก็เลยคิดว่านำเงินตรงนี้ไปให้อเมริกามันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย แต่ อันนั้นก็เป็นอีก ข้อสงสัยหนึ่งนะคะ ที่คนเขาคิดกันว่ามันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ทางนั้นเนี่ยก็จะเป็นแค่ความคิดของคนคูเวตหรือของ รัฐบาลคูเวตนะคะ อาจจะเป็นแค่ของนักการเมืองคูเวตแค่ไม่กี่คนนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ บิตคอยน์ก็ ย่อมมีความ กระจายศูนย์อำนาจทางการเงินมากกว่า เงินของ แบงก์ชาติอีกนะคะ โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยมาตามต่อเรื่องของ CMA นะคะ CMA นะคะก็ได้ นะคะ เหมือนกับว่าทำการนะคะ ออกกฎ ออกเอกสารแบบว่า เป็นแถลงการณ์หรือเป็นแบบ การคำชี้แจงอย่างนี้นะคะว่า ให้ทำยังไงกับคริปโตเนี่ย คือมันไม่ได้มีแค่เอกสารฉบับนี้ฉบับเดียวนะคะ แต่ว่าเอกสารฉบับอื่นเนี่ยก็มีท่าทีที่ anti Crypto เช่นกันนะคะ ซึ่งคือยกตัวอย่างเช่น เอกสารของธนาคารกลางของคูเวตนะคะ เอกสารของกระทรวงพาณิชย์และอุตสาหกรรมนะคะ และเอกสารของ ทาง หน่วย ควบคุม ความคุ้มครองความปลอดภัยนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวแบบบ่งชี้เลยนะคะว่าคูเวตกำลังคิดจะ regulate virtual asset ให้มากกว่านี้นะคะ ให้เข้มงวดมากกว่านี้ นะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะ Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ข่าวแรกเป็นเรื่องของคูเวตค่ะ คูเวตจะออกมาตรการการแบน Cryptocurrency นะคะ โดยมีรายละเอียดเชิงปลีกย่อยดังนี้นะคะ คือคูเวตเนี่ยมี Capital Market Authority นะคะ ซึ่งคือ CMA นะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกลต.นะคะ เหมือนคล้ายๆ SEC นะคะ แต่เป็นของประเทศคูเวต เขาใช้ตัวย่อว่า CMA นะคะ เขาเตือนถึงเรื่องความเสี่ยงบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency นะคะ แล้วก็ทำการ มีดินแดนแบบ ที่ของประเทศคูเวตอะค่ะ ดินแดน แบบที่อยู่ห่างไกลไปก็ตามอะค่ะ เขาก็จะออกมาตรการการห้ามใช้คริปโตเช่นกันนะคะ โดยมีรายละเอียดยังไงมาดูตามกันเลยนะคะ คูเวตนะคะ มีมาตรการการแบน Cryptocurrency นะคะ โดยการแบน Cryptocurrency นี้จะใช้เป็นนโยบายเลยนะคะ ตรงนี้คือ รวมไปถึงการแบนเหรียญ Bitcoin และแบนเหรียญ Ethereum ด้วยนะคะ ทาง CMA เนี่ย ซึ่งเป็นหน่วยงานทางการเงินหน่วยงานหลักของประเทศคูเวตเลยนะคะ ออกกฎมาว่า ต้องเข้มงวดกับเรื่องของ virtual asset operation มากๆนะคะ ซึ่ง เขาก็ออกเป็น circular outline มานะคะ ก็แบบเป็นเอกสารที่ ชี้แจงถึงแนวทางในการทำงาน แนวทางในการ ใช้ สกุลเงินดิจิตอลหรือเป็นการเทรดแบบดิจิตอลต่างๆนะคะ virtual asset operation นะคะ การกระทำใดๆก็ตามกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ทีนี้ทางเอกสารนั้นนะคะทำการ ยืนยันนะคะว่าเขาจะห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ที่จะให้ใช้ Cryptocurrency ใน การจ่ายเงิน ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะใช้ Cryptocurrency ในการลงทุน หรือทำการขุด Cryptocurrency ขึ้นมานะคะ โดย CMA นะคะก็ ทำการ แบน ทาง regulator นะคะ ที่เคยอนุญาต ที่แบบ ทำการให้บริษัทเอกชนต่างๆนะคะ มาขาย Cryptocurrency มาถึงข่าวต่อไปเลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Kraken นะคะ ทาง Chief Legal Officer นะคะ หัวหน้า แผนกกฎหมายของ Kraken นะคะ ซึ่งชื่อคุณมาโกซันโตรีนะคะ เป็นคนบอกว่า ทาง Crypto Asset ของ Kraken นะคะ ผ่านเรื่องของกระบวนการที่ มีความหลากหลายมากนะคะ แล้วก็ มีการ พิจารณาทางกฎหมาย และพิจารณาทางด้านความปลอดภัยในโลกไซเบอร์นะคะ ก่อนที่จะมา list เพื่อเทรดซะอีกนะคะ ทีนี้คุณซันโตรีก็บอกนะคะ บอกใน การสัมภาษณ์นะคะ เขาสัมภาษณ์ในรายการที่ชื่อ Real Vision Crypto นะคะ แล้วคุณซันโตรีบอกนะคะว่า Crypto Asset มีหลายแสน Asset หลายแสนโทเค็นนะคะ แต่ว่า ทาง Kraken อะ support แค่ ไม่กี่โทเค็นเท่านั้นนะคะ Kraken เป็นตัวแบบเลือกมาว่า อะไรที่อยากจะให้ list นะคะ แล้ว Kraken เขาก็อ้างว่านะคะ เขา ดูในเรื่องของ business case ด้วยนะคะว่า มี ถ้า Kraken list เหรียญนี้มาในตอนนี้นะคะ ราคามันจะขึ้น เยอะไหมนะคะ เพราะถ้า Kraken อ่ะจะ list เหรียญอะไรนะคะ ทาง CLO แจ้งว่าเขาจะดูนะคะว่า เนี่ย สมมติ เขาจะ list เหรียญอะไรดี Solana นะคะ เขาก็จะไปรีบซื้อ Solana ตอนที่เขาคิดว่าราคา Solana มันจะขึ้นสูงมากขึ้นเยอะมากๆนะคะ 100-200% นะคะ แล้วพอเขาแห่ซื้อขนาดนั้นอะแล้วเขาก็เอามา list ด้วยเพื่อให้ลูกค้าของแอป Kraken อะมัน สนใจซื้อ Solana ด้วยนะคะ แล้วพอหลังจากซื้อไปไม่นานเนี่ย แล้วถ้าราคามันขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างนี้นะคะ ทาง เหมือนกับว่า ลูกค้าเขาก็จะได้กำไรค่อนข้างเยอะนะคะ จากการซื้อเหรียญใหม่ที่เพิ่ง list นะคะ แล้วเขาก็จะอยากใช้แอปนี้มากขึ้นนะคะ และทาง คนที่เป็น ทีม Kraken เองก็จะได้กำไรมากขึ้นด้วยนะคะ ตรงเนี้ย ก็ ก่อนจะ list นะคะ เขาไม่ใช่เห็นว่าอะไรราคาน่าจะขึ้นดีขึ้นแรงก็ list นะคะ เขาก็อ้างว่า เนี่ยเขาผ่านการรีวิวทางกฎหมายนะคะว่า ตัวเนี้ยมัน ไม่ขัดกับกฎหมายอะไรหรือเปล่าแบบ แล้วก็ เป็นเหรียญที่ ไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่ได้อะไรนะถ้าไม่ได้ทำผิดจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้ไป เป็นแหล่ง scam แบบเหรียญ rug pull นะคะ หรือแบบเป็น เหรียญที่ หลอกเอาเงินเป็น honeypot นะคะ ถ้าสแกนแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เขาก็จะ ดูว่า เหรียญเหรียญนี้มัน เป็นของนักการเมืองหรือเปล่า ถ้าเป็น PEP นะคะ ซึ่งคือ politically exposed person นะคะ ตรงเนี้ย เขาจะ ไม่อนุญาตนะคะ ให้ ทำการเทรดคริปโตเลยนะคะ ทีนี้ยิ่งเป็นเจ้าของคริปโตยิ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าเจ้าของพรรคการเมืองมาออกเหรียญคริปโตอะไรสักเหรียญหนึ่งเนี่ย มันผิดนะสมมุติว่ามันมี สมมติแล้วกันยังไม่มีนะคะ ถ้าพรรคการเมือง ในประเทศไทยหรือในประเทศ อเมริกาก็ได้นะคะ คิดจะออกคริปโตสักตัวหนึ่งนะคะ แล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง คนซื้อคริปโตตัวนี้คือบริจาคเงินให้พรรคโดยอัตโนมัติอย่างเงี้ย แล้วราคาก็อาจจะขึ้นลงได้เป็นการลงทุนเป็นการเก็บออมอะไรก็แล้วแต่เป็นการใช้จ่ายอะไรนะคะ แต่ว่า ถ้าเขาทำอย่างเงี้ย สุดท้ายคนที่เขาซื้อคริปโตตัวนี้นะคะ เขาก็อาจจะ เป็นการเอาเงินไปให้พรรคการเมืองนะคะ มันก็เป็นการถือว่า มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ทาง เงินที่อาจจะเอาไปให้พรรคการเมืองนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีความ private ขนาดไหน ถ้าเกิดว่า เขาแจ้งทรัพย์สินหนี้สิน ที่มีทีแรกอะค่ะ ว่าแบบ เขา มีทรัพย์สินทั้งหมดสมมตินะคะ 900 ล้าน หนี้สิน 100 ล้านอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว แต่ว่าเงินที่เขาแบบ ไปซื้อ Bitcoin ไปซื้ออะไรแบบที่ นะคะ เก็บไว้เบื้องลึกเบื้องหลังอะ เขาอาจจะมีซ่อนไว้อีก 500 ล้านก็ได้นะคะ แต่เขาไม่บอกใคร แล้วเขาก็เก็บไว้ใช้เงียบๆคนเดียวนะคะ ฉะนั้นคือคนกลุ่มนี้ ถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการฟอกเงินได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่แจ้ง ว่าเขามีเงินเท่าไหร่อะไร แล้วก็เขาอาจจะ ใช้เงินไปในทางที่ผิดเพื่ออิทธิพลทางการเมืองได้นะคะ ก็เลยมีกฎหมายอันเนี้ยของอเมริกาว่า ไม่สนับสนุนคริปโตตัวที่มันเสี่ยงเกินไป Kraken ก็เลยอ้างว่า เออเนี่ยรู้ไหมเราอะพยายาม list นะ เราไม่ได้ คิดจะหากำไรเข้าตัวอย่างเดียวนะ เราจะแบบ ทำให้ลูกค้าได้กำไรด้วย แล้วก็ไม่ไปสนับสนุนคนที่ มีส่วนผิดกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยนะคะ เขา ถ้าเป็นคริปโตตัวที่แบบ อย่างเช่นแบบ Terra Luna อย่างเงี้ย เคยสนับสนุนไปแล้ว ไม่รู้ว่าเธอทำว่าจะทำผิดกฎหมายนะคะ สุดท้ายก็ต้องมาผ่าน legal review ของบริษัทอีกทีนะคะ ว่าแบบ อันนี้คือมันเป็นยังไง มันปลอดภัยจริงหรือเปล่านะคะ สรุปก็คือเรื่อง Kraken นะคะ มันเป็น ข่าวข่าวหนึ่งใน dailyhodl.com นะคะ แต่ว่ามันคล้ายๆกับการที่ Kraken อะทางบริษัทไป PR ข่าวนี้มากกว่านะคะว่า อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าวนะคะ แล้ว เพื่อให้บริษัทดูดีมากขึ้นนะคะ โดยเขาตั้งหัวข้อข่าวว่า ถ้าจะ list ใน แอป Central Exchange อย่าง Kraken แล้วคุณเป็นเจ้าของเหรียญเจ้าของคริปโต คุณต้องทำยังไงบ้าง พอกดเข้าไปอ่านใช่ปะสิ่งที่คุณคาดหวังคืออะไร คุณอาจจะคาดหวังว่านะคะ ข้อ1ทำแบบนี้ ข้อ2ทำแบบนี้ ข้อ3ทำแบบนี้นะคะ แล้วแบบถ้าเราทำตามนั้น แล้วเราเป็นเจ้าของเหรียญ เราก็อาจจะมีสิทธิ์ได้รับพิจารณาเพื่อจะถูก list นะคะ แต่ว่าเนื้อหาข้างในมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันบอกแค่ว่า Kraken นะคะ เขา ต้องการที่จะ list เหรียญที่นะคะ มันดีพอเขาจะเลือกแค่ไม่กี่อันเท่านั้นนะคะ แล้วก็เขาจะ list เหรียญที่ ในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสขึ้นเยอะทำให้ตัวเขาเอง แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้กำไรเยอะนะคะ แล้วถ้าลูกค้าได้กำไรเยอะลูกค้าก็อาจจะมีโอกาสซื้อเพิ่มแต่จะซื้อเหรียญอื่นนะคะ แล้วถ้าซื้อกับ Kraken ซื้อกับอะไร Kraken ก็ได้กินค่าธรรมเนียมอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ต้องการรักษาฐานลูกค้าไว้อะนะคะ แต่ว่า ถ้าจะมา พูดอย่างเงี้ยว่า เรา list อะไรเนี่ย เพื่อให้เราและลูกค้าได้กำไรเยอะอย่างเงี้ย มาแบบมา อวดอ้างมาแบบมาขิงคนอื่นเรื่อง ความได้กำไรเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ใน เว็บไซต์ข่าว PR เนี่ยมันก็จะดูไม่ดี Kraken เขาก็เลยปิดท้ายมาว่าอะ รู้ไหม เราอะ ดูตลอดเลยนะว่าถ้าเป็น honeypot หรือว่าถ้าเป็นนักการเมืองหรือเป็นอะไรที่ไม่ควรจะเป็นคริปโตอะนะคะ ก็ไม่ควรจะแบบ มีส่วนเกี่ยวข้องกับคริปโตอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะไม่ list แต่ถ้าเรา list แล้วเราก็จะเอาออกนะคะ คือก็เขาก็เหมือนบอกแค่นี้แล้วก็จบเลยนะคะ ก็ ถือว่า ได้ทราบพอสมควรนะคะ มาถึงข่าวต่อไปเลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Kraken นะคะ ทาง Chief Legal Officer นะคะ หัวหน้า แผนกกฎหมายของ Kraken นะคะ ซึ่งชื่อคุณมาโกซันโตรีนะคะ เป็นคนบอกว่า ทาง Crypto Asset ของ Kraken นะคะ ผ่านเรื่องของกระบวนการที่ มีความหลากหลายมากนะคะ แล้วก็ มีการ พิจารณาทางกฎหมาย และพิจารณาทางด้านความปลอดภัยในโลกไซเบอร์นะคะ ก่อนที่จะมา list เพื่อเทรดซะอีกนะคะ ทีนี้คุณซันโตรีก็บอกนะคะ บอกใน การสัมภาษณ์นะคะ เขาสัมภาษณ์ในรายการที่ชื่อ Real Vision Crypto นะคะ แล้วคุณซันโตรีบอกนะคะว่า Crypto Asset มีหลายแสน Asset หลายแสนโทเค็นนะคะ แต่ว่า ทาง Kraken อะ support แค่ ไม่กี่โทเค็นเท่านั้นนะคะ Kraken เป็นตัวแบบเลือกมาว่า อะไรที่อยากจะให้ list นะคะ แล้ว Kraken เขาก็อ้างว่านะคะ เขา ดูในเรื่องของ business case ด้วยนะคะว่า มี ถ้า Kraken list เหรียญนี้มาในตอนนี้นะคะ ราคามันจะขึ้น เยอะไหมนะคะ เพราะถ้า Kraken อ่ะจะ list เหรียญอะไรนะคะ ทาง CLO แจ้งว่า เขาจะดูนะคะว่า เนี่ย สมมติ เขาจะ list เหรียญอะไรดี Solana นะคะ เขาก็จะไปรีบซื้อ Solana ตอนที่เขาคิดว่าราคา Solana มันจะขึ้นสูงมากขึ้นเยอะมากๆนะคะ 100-200% นะคะ แล้วพอเขาแห่ซื้อขนาดนั้นอะแล้วเขาก็เอามา list ด้วยเพื่อให้ลูกค้าของแอป Kraken อะมัน สนใจซื้อ Solana ด้วยนะคะ แล้วพอหลังจากซื้อไปไม่นานเนี่ย แล้วถ้าราคามันขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างนี้นะคะ ทาง